สวัสดีครับมาต่อกันที่บูธ AION นะฮะวันนี้โอ้โหขนมาหลายรุ่นเลยนะครับจริงๆวันนี้เขาเปิดตัว AION V นะเดี๋ยวรอเปิดตัวอยู่แต่ว่าวันนี้ก็มีอีกตัวที่ดูแล้วน่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Hyptec HT นะครับนี่เป็นปีกนกด้านหลังแบบนี้เลยเท่มากเป็น EV 100% นะฮะโอ้โหสวยมากนี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันเลยนะครับว่าน่าสนใจยังไงนะฮะคู่หน้าเนี่ยเปิดแบบทั่วไปนะฮะแต่ว่าแถวหลังนี่ดิ สวยมากนะฮะสูงนิดนึงนะ <laughs> เดินมาเตะง่ายๆเลยนี่เท่มากเลยว่าแต่ปิดไงครับเนี่ยโอ้สวยมากแล้วดูล้ำเลยนะแบบอวกาศแล้วเบาะนี่ตัวใหญ่นั่งสบายเลยนะฮะ เป็นแนวแบบ SUV เลยอ่ะนั่งสบายแล้ววัสดุนี่เกรดพรีเมียมปิดยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวหาวิธีปิดก่อนปิดยังไง <laughs> ฮัลโหลปิดยังไงเปิดปิดอ๋ออยู่นี่แหมเราก็หาตั้งนานอ่ะปิดอย่างนี้นะ นี่เท่มากนี่เป็นยังไง นี่ เฮ้ยเจ๋ง นี่ปิดนี่นะฮะสุดยอดเลยนะฮะ แล้วก็เปิดอย่างนี้นี่นะครับ นี่ ไม่ธรรมดาสุดยอดเลยนะฮะ แต่ทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเวลาไปจอดตามห้างเนี่ยมันจะไปโดนไปขูดรถโดนรถข้างๆไหมต้องบอกว่าเขามีเซ็นเซอร์อยู่ที่ประตูนะฮะ แต่ตอนปิดไงเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนอย่างนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วมีเซ็นเซอร์ไปบังนี่ประตูก็จะหยุดเลยนะเพราะฉะนั้นก็หมดปัญหาเช่นกันนะครับส่วนด้านหน้าอันนี้เปิดแบบทั่วไปนะนี่เปิดแบบทั่วไปเดี๋ยวลองให้ดูใหม่เดี๋ยวลองให้ดูใหม่ว่าถ้ามีเซ็นเซอร์เข้าไปบังนี่จะเป็นยังไงนะ อ่ะเปิดปั๊บ นี่เห็นไหมบังปุ๊บหยุดเลยบังปุ๊บหยุดปั๊บเลยนะแล้วกดอีกทีปิดเข้าไปอย่างนี้เอาใหม่ เปิดปุ๊บเฮ้ยฮึบแน่ นี่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่ะเรามาต่อรุ่นนี้กันเลยนะฮะรอบนี้เขาเปิดตัวรุ่นนี้ที่นี่ที่แรกเลยครับ AION V ฮะโอ้โหเป็น EV 100% โฉมใหม่จากค่าย AION นะฮะบอกเลยว่าเทคโนโลยีล้ำๆของโลกตอนนี้มารวมอยู่ในเจ้าคันนี้ AION V เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้เปิดตัวมานี่ใช้สีส้มแสด ร้อนแรงมากเลยเดี๋ยวมันมีดียังไงเรามาดูพร้อมกันเลยเป็นทรง 5 ประตูฮัชแบ็กนะครับ เป็น EV 100% เช่นกันสำหรับ AION V วันนี้มาด้วยสีส้มโอ้โหสีแสดเลยแสบตาเลยแหละนะฮะโอ้โหสีนี้จี๊ดมากจี๊ดมากนะฮะร้อนแรงร้อนแรงไฟหน้านะครับสวยนะครับเป็นหลังคาดำ black top ด้วยนะดูรอบคันกันเลยฮะนี่ดีไซน์เท่มากใช้สีส้มผสมสีดำสวยมากด้านบนมีตัวยึด rack หลังคาด้วยนะเพราะฉะนั้นเป็นแนวสายท่องเที่ยวได้นะฮะด้านบนเป็นซันรูฟด้วยเห็นสีดำนี่ซันรูฟนะฮะเปิดได้เดี๋ยวจะลองเข้าไปนั่งดูนี่เขาเปิดแล้ว มีซันรูฟด้านในด้วยนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ด้านหลังนี่ดีไซน์เท่ๆ เดี๋ยวนี้ไฟรุ่นใหม่เป็นทรงนี้หมดเลยนะ เป็นแบบหลอด LED แบบนี้หมดตัว V เดี๋ยวดูซิไฟฟ้าไหม ไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่เป็น EV ระบบต่างๆ มันก็ต้องเป็นไฟฟ้าให้หมด นะครับ ด้านหลังกว้างอยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ มี power outlet มาด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังก็กว้างจุสัมภาระได้เยอะ มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะฮะ นี่เยี่ยมเลย นี่ไม่ธรรมดา เดี๋ยวจะลองนั่งดูป๊าบขึ้นลงง่าย สะดวกสบายกว้างมาก นี่โอ้โห เหลือเลย ที่นั่งเหลือเลยฮะ มีแอร์หลังด้วยนะ ปรับความแรงได้เอง ใช่ไหมอุณหภูมิใช่เนี่ย ปรับอุณหภูมิแอร์ได้เองนะ แต่ว่าจะประหลาดนิดนึงคือบวกแล้วมันลบ ลบแล้วมันบวก นะฮะ มีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังมี USB มาให้ วัสดุเกรดพรีเมียมมาก โอ้ ด้านบนซันรูฟใหญ่มากเลย แบบนี้ถ้าเราเอาไปสวนสัตว์เปิดนี่ โอ้โห ให้สิงโตขึ้นมาปีนเล่น ว้าวแน่นอนนะครับ นี่สายท่องเที่ยวชอบแน่นอน กว้างมากไฮโซ และมาถึงด้านหน้าครับท่านผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะล้ำอย่างนี้เนี่ย แค่พวงมาลัยก็กินขาดแล้วนะฮะสองก้านใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นโล่งมากนะฮะ จับง่ายเลยทีนี้นะฮะ แล้วพวงมาลัยนี่เฟี้ยวมาก มีแท่นชาร์จไร้สายด้วย แล้ววัสดุต่างๆนี่เกรดพรีเมียม เฮ้ย เบาะนวดไฟฟ้าด้วย เบาะนวดไฟฟ้าตะกี้มันดันหลังขึ้นมา มันนวดด้วย นี่มันนวดอยู่นะเนี่ย มันเป็นเบาะนวดไฟฟ้าด้วยอ่ะ เฮ้ยเจ๋ง เอ้ย สุดยอดมากนะ นวดหลังเลย เหมือนเรานั่งเบาะนวดเลยอ่ะ เฮ้ย มันนวดอยู่ เจ๋งมาก แล้วก็มีแอร์นะฮะ แล้วก็ตรงกลางนี่เป็นเก๊ะ เก็บโอ้มีแถมเครื่องดื่มให้ด้วยนะฮะ ซื้อรถวันนี้แถมเครื่องดื่มให้ 5 กระป๋อง เป็นตู้เย็นนะใครจะเชื่อว่าวันนี้เรามาถึงยุคที่ซื้อรถมีตู้เย็นในรถแล้วนะครับ และดูตัวนี้สิครับ หน้าจอมาใหญ่โตมโหฬารนี่ มีกล้องรอบคัน รอบทิศทางจำลองภาพเสมือนจริง 360 องศานะฮะ แล้วตัวรถนี่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าหมดเลยนะฮะนะปรับหน้าต่างขึ้นลงเนี่ยดูสิเนี่ยเห็นไหมเราปรับได้เองเลยนะฮะว่าจะเอาเปิดเอาปิดนะฮะซันรูฟปรับด้วยระบบสัมผัสหมดนี่ตะกี้กดซันรูฟเปิดปิดได้เลยนะฮะ ระบบไฟส่องสว่างสุดยอดมาก นี่เบาะปรับนวดได้ดู ไม่ได้นวดตัวเดียวนะ นวดคู่หน้าเลยนะฮะว่าจะเอาโหมดการนวดแบบไหน นี่เหมือนเราไม่ได้ขับรถเลย เหมือนเรานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเลยนะฮะ ตู้เย็นก็มีเบาะนวดก็มา อย่าบอกนะว่าดูทีวีได้ด้วย เฮ้ยเจ๋งอ่ะไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือรถยนต์ที่ปฏิวัติวงการรถยนต์นะฮะต่อไปนี้รถไม่ใช่แค่เดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วต้องใช้ชีวิตอยู่ในรถได้เสมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องนอนได้นะไหนมี True Vision ไหมขอเปิดก่อนไม่มี Apple CarPlay แอปพลิเคชัน App Store โอ้โหสุดยอดบ้าไปแล้วนะมีจูกฟังเพลงดูหนังบลูทูธเปิดปิดแอร์ระบบสัมผัสทั้งหมดนะโอ้โหไม่ธรรมดาฮะตอนนี้มีบอกตัวแบตเตอรี่ด้วยนะฮะว่าเหลือเท่าไหร่นะขับเคลื่อนแบบระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชันอุปกรณ์เสริมนะฮะความสว่างหน้าจอตุ๊ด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 นี่ระบบการขับขี่อัจฉริยะนะช่วยเตือนก่อนการชนนะฮะนู่นนี่นั่นนะฮะ โอ้สุดยอดสุดยอด ไม่ธรรมดาจริงๆ ขอดูห้องเครื่องได้ไหมไปขออนุญาตนะครับ ขอดูหน้าตาด้านหน้าหน่อยว่าเป็นอย่างไร นี่คือห้องเครื่องของเขานะฮะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าดูแล้วก็โล่งนะฮะเพราะว่าเขาไม่มีเครื่องยนต์ก็จะเป็นระบบง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้โล่งๆเลยหม้อน้ำไม่มีนะครับ เหมือนเดิมก็เป็นรถ EV นะครับแบบนี้เลยนะโอ้โอ้โอ้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน น่าสนใจน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ AION V นะครับ เยี่ยมเลยนะใครสนใจก็มาดูตัวจริงกันได้ในงาน Motor Expo นะสำหรับ AION V EV 100%นะครับและนี่ก็คือพระเอกในบูธของ AION วันนี้เลยนะฮะ AION V เปิดตัวใหม่ล่าสุดวันนี้เลยนะฮะ เป็น EV 100%โอ้โห ทั้งดีไซน์ทั้งออปชั่นนะฮะ ทั้งสมรรถนะ ทั้งดีไซน์นี่ไม่ธรรมดานะฮะ ใครอยากดูตัวจริงก็รีบมาดูกันได้ในงาน Motor Expo 2024
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com